หุยฮิเมโกะมาช่วยบัญญาแล้วครับโบเนียบัญญาอะไรวะกลับไปที่ไฮเปอร์เลียนซะฮิเมโกะจะลุยเองทั้งหมดนี้เพื่อช่วยเคียน่านะครับลูกศิษย์ที่รักของฮิเมโกะแล้วก็เพื่อนคนสำคัญของเมกับโบเนียนั่นเองขออภัยคุณผู้ชมที่ผมจะต้องตัดเนื้อหาไปบางส่วนนะครับไม่งั้นเนื้อเรื่องมันจะยาวเกินนะครับผมเล่นมาชั่วโมงกว่าละคือแบบเนื้อเรื่องมันมาก โอ้ อ๋อต่อจาก ต่อจากบทที่แล้วไม่ใช่บทที่แล้วอะต้นเรื่องบทนี้บทที่เก้า โอ้แทงทันนะครับโดนเข้าหลัง นึกว่าแบบโดนตีหลังแบบสลบไปดื้อๆ <laughs> นี่เฮเมโกะ รวบรวมคนเจ็บแล้วนำไฮเปเรียน อะไรวะอ่านไม่ทันโถเดี๋ยวเข้าน่าจะน่าจะหมายถึงรีบพาคนอพยพหรือเปล่าอ่านไม่ทันครับเมื่อกี้โอ้โอ้โอ้เฮ้ยมันบังคับตายปะเนี่ยหรือว่าผมเล่นกากวะน่าจะกากหรือเปล่าจำ pattern ไม่ได้ครับ <laughs> เหมือน pattern ไม่เหมือนเดิมเออไม่เหมือนเดิมจริง โอ้โหมันเรียกมังกรมาด้วยเหรอเนี่ยถอยถอยถอยเออตีอย่าลุกอย่าลุกอย่าให้มันลุกอย่าให้มันลุก สั่นเรื่อยๆสั่นเรื่อยๆอย่าให้มันลุกนี่นี่เออ <laughs> ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกอยู่อย่างเงี้ยแหละ เออ <laughs> นะจุดสูตรนั่นท่าทางจะเจ็บนะนั่นเลือดออกเป็นเหมือนกันนี่นาไม่เคยคิดเลยว่าเทพเจ้าจะเลือดไหลเป็นกับเขาด้วยเป็นไปไม่ได้ข้าจะฆ่าเจ้าฉันจะฆ่าซ้ำให้หนำใจฉันมีเวลาไม่ค่อยมากด้วยสิไม่ฮิมิโกะป้าไอ้มนุษย์อวดดีแต่เรียกว่ามนุษย์บ้างแมลงบ้างไม่เบื่อหรือไงยะฉันก็มีชื่อรู้ไหมจำเอาไว้ให้ดีล่ะ <laughs> เวลายมบาลมาถามว่าตายเพราะใครจะได้บอกถูกโห ฉันชื่อฮิเมโกะมุราตะการควบคุมระบบออนไลน์เราจะไม่ยอมปล่อยให้โอกาสที่เธอสร้างขึ้นหลุดมือไปได้แน่นอน ยิงได้อุ้ย ลำแสงรุนแรงที่พุ่งออกมาจากปืนใหญ่ทะลวงเข้าใส่ร่างกายของแฮชเชอร์ตายแน่เคียน่าจะตายก็พอให้แฮชเชอร์ที่มันอยู่ในตัวเคียน่าตายก็พอ ตาย ตายตายทีเถอะอย่าให้เคียน่าตายก็พอให้แฮชเชอร์ตาย โอ้แล้วเพลงเพราะซะด้วยนะเมื่อกี้เอล่าแฮชเชอร์หนีไปในมิติจินตภาพแล้วเราสร้างความเสียหายได้มหาศาลแต่เธอหนีไปได้อ้าวเราอาจจะไม่ควรยิงอาวุธนั่นเราไม่มีทางเลือกมากนักอพยพคนทั้งหมดขึ้นเรือสรุปหนีไปได้ What the fuck สู้แทบตายแล้วป้ายิ่งป่วยอยู่ด้วยน่ะการจบแบบไม่มีใครตายถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับนี่อะไรอ่ะวิดีโอเหมือนรูปวิดีโอที่ทางเชื่อมของของเรือส่วนล่างของยานรบไฮเปอเรียนฮิมิโกะยืนพิงอยู่ที่ทางเชื่อมด้านนอกเขตห้องพยาบาลมีคนมากมายเร่งรีบผ่านเธอไปเธอพยายามรักษาบาดแผลของเธออ๋อแต่เรือก็ไม่ยอมหยุดไหลสักทีอ้าวฉันว่าครั้งนี้ฉันคงสาหัสจริงๆไม่มีใครได้ยินเธอเซรุ่มส่องแสงสว่างแวววับสะท้อนเงาของใบหน้าของเธอ เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้งทางเดินเริ่มวุ่นวายไปหมดแต่ฮิมิโกะยังคงนิ่งสงบเหมือนเดิมเอาละถึงเวลาของคนที่ยังรอดอยู่แล้วสินะเธอยันตัวขึ้นแล้วมุ่งหน้าไปยังทางตรงข้ามกับเหล่าลูกเรือว่าเธอนี่ไม่รู้จักโตเลยนะแต่ฉันก็ชอบแบบนั้นนะเราอาจจะยังต้องไปกันอีกไกลใช่ไหมเฮ้ยทำไมเหมือนบอกลากันแล้วอ่ะเพิ่งสั่งเสียดิ <laughs> น้ำตาจีไหลอยากได้เบียร์จังเลยนะ
あと一杯飲みたかったわ。
ขอให้รอดขอให้รอดขอให้รอดเพียงสาธุสาธุสาธุถ้าจะได้ดูเข้าครัวกับวาคิเลียต่อไหมเนี่ย moment นั้นเป็น moment ที่โคตรมีความสุขนะครับผมเคยไปดูอันนี้มาที่เข้าครัวกับวาคิเลียแล้วแบบอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแม่งโคตรมีความสุขเลยเว้ยแล้วป้าแกจะไปไหนวะป้าแกจะตามแฮชเชอร์นั้นไปเหรอ พบสัญญาณความร้อนที่ระบบไม่สามารถ ระบุรูปลักษณ์ภายนอกได้ กำแคปซูล โอ้โห อันนี้คืออยู่บนยานไฮเบเรียนใช่ไหมเนี่ย เก็บแคปซูลใส่กระเป๋าอ่าฮะ ลุย แอนิเมชันยังคงสวยเหมือนเดิมนะครับ โคตรสวย โอ้ อย่าฝืน อย่าฝืน เอาพอไหว เอาพอไหว แต่ป้าแกจะช่วยเคลียร์หน้าให้ได้เลยนะเนี่ย อุ้ยเชี่ย ตูม
これは。
มันอยู่นี่ได้ไงวะ
逃げられると思った？
คิดว่าจะหนีไปได้เหรอ
待ってたわよ。
พร้อมบวก
死を迎える準備は整った？
ผมพร้อมที่จะตายเลยนะ ไม่ตายหรอกเว้ย อุ้ยเชี่ย
力の限り
นี่สังสาระปะเนี่ย
抗うがいい。
ดิ้นรนไปก็ยายหนอนแมลง โอ้โห เชี่ยคนธรรมดาเละแล้วเนี่ย แต่ป้าไม่น่าธรรมดา ป้าไม่น่าตายเพราะอย่างนี้ อุ้ยเชี่ยโคตรก๊อตเลย <laughs> โอ้โห
この程度か。
นี่มันยังบล็อกได้อีกเหรอเนี่ย <laughs> มันจบสักทีเถอะ มึงตายสักทีเถอะไอ้ก๊อตเคียน่า
あんたの
เฮ้ยทำไมร่างกายป้าร้าวอย่างนั้นวะ
攻撃終わり。それなら
อย่าโกรธกันเลยนะยายหนู
私の番ね。文句ある。死ね。
มึงอะตายซะไอ้เวร
キアナ、
เขียนหน้าตอนนี้เธอตื่นขึ้นมาทุกอย่างก็คงจะเปลี่ยนไป
目を覚ました。すべてが変わっている。
เราคงไม่ใช่ที่สวยงามอีกแล้ว
世界はもう美しく
ชีวิตที่เธอรู้จักคงไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
平凡な日常ももうない。
อือฮึ
でも諦めないで。
ขอแค่อย่ายอมแพ้ไอ้เหี้ยอะไรอะไรวะเนี่ย
何があっても諦めないで。乗るな。
โหสุดแรงเกิดเลย
少佐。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 姫子、私は最強のバルキリーになるの。
ฉันจะเป็นวาคิเล่ที่แข็งแกร่งที่สุดให้ดู อืม
キアナ、顔を上げなさい。あんたは前に進むのよ。この不完全な物語をあんたの望む姿に変えなさい。行きなさい、キアナ。これで授業はおしまいよ。
ว้า ไม่ตายจริงเหรอ เหี้ย
For a chance at least to live in your way. Love of you is my most cherished thing. So stay alive bravely.
อืม แล้วเคียน่าก็ยังไม่น่าจะรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับป้าเขา เฮียอะไรวะรู้แล้วทำไมคนเตือนผมเยอะจังเลยว่ามันตับนะครับเออไม่น่าตายจริงหรอกมั้งเนาะเนาะเพราะวะโอ้โหทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้ เฮียแล้วเขาเหมือนเป็นแบบครอบครัวสุขสันต์กันอะอยู่ด้วยกันยิ่งถ้าใครดูครอบครัวกับวาคิรี่นะผมบอกเลยโคตรโคตรอินอะผมยังดูไม่ครบทุกตอนนะผมกลัวมันแบบมันไป spoil เนื้อหาอะไรนะครับครอบครัวกับวาคิรี่ที่ไม่มีป้าฮิเมโกะได้เหรอวะ <laughs> แม่งครับไปเจอกันใหม่บทหน้าครับบทย่อย <laughs> แม่งอะไรวะฝุ่นเข้าตาเลยครับโอเคไปเจอกันใหม่ในเรื่องบทหน้าครับผมบทที่เก้านั่นแหละแต่ว่าเป็นบทย่อยโอเคครับไปเจอกันจุ๊บจุ๊บ